อากาศหนาวยังนะคะแม่ บ้านลี่อากาศเย็นๆนะคะแม่ บ้านลี่อากาศเย็นแล้วนะคะ วันนี้นะคะนี่
เย็นไม่ร้อนหรอก
แม่ได้แกงไก่ป้าดนะคะแม่
ยุงก็ออกเยอะ
อ่า
เอ๊ะ
อะไรบังอะไรปะ ฮะ
ตามตัว
หนวดเหรอนะคะ
เออไม่ขยับ
โอ้ได้แกงไก่นะคะแม่
แขนเสื้อผมพี่
อืม เอาตัวน้อยเอาโทรศัพท์มาปักปักหมดก่อน
อืมอืม
อากาศเย็นๆนะคะแม่บ้านลี่
อืม บัวก็ตกมาเร็ว
อากาศไม่หนาวแล้วอุ่นๆแล้วลูกเหรอคะแม่โอ้บ้านลี่เย็นแล้วนะคะนี่ บ้านเชอรี่อากาศเย็นนะคะแม่ รู้แต่ว่า ภาคใต้เนาะแม่เนาะหาดใหญ่น้ำท่วมนะคะน้ำท่วมเยอะมากนะคะแม่โอ้จนมิดหลังคานะคะ สวัสดีแม่หน่อยค่ะแม่ สวัสดีนะคะ เราเราหมดฝนเนาะแม่ไปทางใต้แล้วนะคะ โอ้ท่วมก็ท่วมแรงโพด